ชาวราศี กัน ชาวราศีกันใครที่กำลัง รอเรื่องของงาน รอโอกาส ในเรื่องของการเรียกสัมภาษณ์ ชาวราศีกันมีโอกาสอย่างมาก มีโอกาสอย่างมากในเรื่องของการเรื่องของงานเพราะฉะนั้นใครที่สมัครงานไว้ ใครที่กำลังรอเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกสัมภาษณ์หรือบางท่านอาจจะ อยากจะย้ายงาน ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มกราคม2568นี้ ชาวราศีกันจะได้รับข่าวดีจะได้รับข่าวสารบางอย่างที่บ่งบอกว่า จะโชคดีเรื่องของงานเรื่องของการที่ราคา ชาวราศีกันก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนจนถึงวันที่16ตุลาคมที่ราคาอ้าวสำหรับเรื่องของการงานว่าไปแล้วนะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอีกในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของความ เป็นส่วนตัวการท่องเที่ยวการมี connection ใหม่ๆหรือชาวราศีกัน มีโอกาสที่จะเดินทาง นะ เพราะนั้นชาวราศีกันบางท่าน รอเอกสารมานานแล้ว หรือบางท่าน รอในเรื่องเอกสารที่อยากจะอยู่ในประเทศนั้นๆมานานแล้วหาผัวก็หายากว่ะอาจารย์ แม่งไอ้เหี้ยเอ้ย เพราะฉะนั้นชาวราศีกันถือว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดี ใครสอบ ในเรื่องของกรีนคาร์ดไม่ผ่าน บางท่านอาจจะสอบใบขับขี่ไม่ผ่านในช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวโยง กับเอกสารสำคัญไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ฉลุย แบบนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกัน เป็นชาวราศีแห่งพรหมจรรย์ หญิงสาวแห่งความเป็นพรหมจรรย์เพราะฉะนั้นมีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ชาวราศีกันจึง เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดละออแม้กระทั่งผู้ชาย ก็มีความเนียบอยู่ในตัว นะแล้วชาวราศีนี้มีรสนิยมในการกินไม่อร่อยไม่อร่อยกูไม่แดกใส่ชูรสหรือเปล่า ใส่ชูรสเอามา2 ลอเลยนี่คือชาวราศีกันเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้ ในเรื่องของการเงิน กังวลอยู่นะ มีความกังวลอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะอะไร บางครั้งชาวราศีกัน ถึงแม้ว่าจะทำธุรกิจถึงแม้ว่าจะทำการค้าการขาย หรือว่าแหล่งที่มาของเงินมันเพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายแล้วชาวราศีนี้ ก็ต้องมีเรื่องให้ใช้ให้จ่ายแล้วที่แน่ๆคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สังคมนี่ก็มีนะแล้วเรื่องของ เสด็จพ่อเสด็จแม่ญาติพี่น้องครอบครัวล่ะอันนี้ล่ะของดีเลย ถึงแม้ว่าชาวราศีกันบางครั้ง ไม่มีเงินไม่มีทอง บางครั้งถึงขนาดรู้สึกว่าแม่งตันอาจารย์ มันตันและไม่รู้จะไปยังไงแต่สุดท้ายแล้วชาวราศีนี้ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตมาได้ทุกครั้งไปเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกันใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าท่านใด แต่อาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีกันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดนะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่กับเพื่อนร่วมงาน รู้สึกไม่ค่อย friendly เลยเพื่อนที่อยู่อ่ะ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะรู้สึกดีแต่พอผ่านมาชาวราศีกันอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะอาจารย์ ต้องคอยเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องคอยปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่ามันเหนื่อยว่ะอาจารย์ถ้าหนูจะย้ายงานในช่วงนี้ถามว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมีเรื่องที่จะต้องคอย เขาเรียกว่า คอยประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกแต่คนที่กำลังหางานเนี่ยอาจารย์ต้องทายว่าได้งานแน่ๆว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีกันเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้าน เพราะฉะนั้นชาวราศีกันก็มักจะ ค่อยๆสะสม ค่อยๆสะสมสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะมาปกปักรักษาชาวราศีกันโดย แท้จริง ส่วนในเรื่องของงานที่เกี่ยวโยงกับความ บันเทิง บางท่านอาจจะเปิดผับบางท่านอาจจะเปิดหมูกระทะ บางท่านอาจจะทำธุรกิจ สีเทาๆเปิดผับเปิดบาร์หรือบางท่านอาจจะไปเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องของอะไร การพนัน ยาเสพติดไม่เอานะไม่ทายเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานในกลางคืนในช่วงนี้ถามว่าการเงินดีไหมอาจารย์ว่าการเงินก็ถือว่าไปได้ แต่ที่สุดแล้วเรื่องของการเงิน ชาวราศีนี้ถ้ารู้สึกว่าตัวเองตันลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูสิ วิลเลียมอาจารย์หรือว่าแฮร์รี่ คิงเหรียญก็หมายความว่าชาวราศีกันใครที่กำลังรู้สึกว่าอาจารย์หนูต้องการที่จะ มีเงินทุนสักก้อนหนึ่ง ชาวราศีนี้ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูคนที่มีอายุพอประมาณ นะ50 60 70เนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นชาวราศีกันในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ ให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการยืม หลีกเลี่ยงของการให้ยืมเพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญ ชาวราศีกัน ไม่ควรจะเอาเงินออกจากกระเป๋าเพราะถ้าออกไปแล้ว หาย อาจารย์แม่นชิบหายเลย อาจารย์ว่ามันก็ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะชาวราศีกันเพราะฉะนั้นชาวราศีกันเนี่ย ความจริงใจของเรามีอยู่แล้ว แล้วชาวราศีกันถ้าพูดกับเขาดีๆ ดีด้วยถ้าหยาบมากูด่าเลยอีดอก นี่คือชาวราศีกันเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ จะไปเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรดวงดาว ดวงดาวของชาวราศีกันก็คือดาวพุธหมายเลข4เป็นเรื่องของการค้าการขายเป็นเรื่องของทางไกลเป็นเรื่องของการเดินทาง เพราะฉะนั้นชาวราศีกัน ก็มักจะชอบท่องเที่ยวนะชอบเดินทางอะไรที่ไม่ค่อยอยู่กับที่อันนี้ดี นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันมีตัวเลขกำกับราศีนี้อยู่ก็คือหมายเลข4เพราะฉะนั้นหมายเลข4เป็นหมายเลขที่ดีสำหรับชาวราศีกันนะดาวพุธเนี่ยหรือว่าเลขอะไรก็แล้วแต่ ที่ผลรวมแล้วได้4ไม่ว่าจะเป็น3 1 1 3เฮ้ยอาจารย์เทพ ในที่ไปดูใน YouTube เขาบอกมันเลขไม่ดีนะใช้ไปเถอะเนี่ย2 2ได้ไหมอาจารย์2 2นี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งการเสพสื่อของพวกเราบางครั้งก็คล้อยตามจนเกินไปจนไม่รู้ว่าที่มาของข้อมูล มันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน เพราะสมัยนี้ ใครก็ สามารถที่จะหยิบนู่นหยิบนี่ เอามาขายได้ เพราะนั้นแหล่งที่มามีความสำคัญเพราะฉะนั้นแหล่งตั้งต้นแม้กระทั่งสงคราม แม้กระทั่งการเมืองถามว่าเรารู้เรื่องกันมันจริงๆหรือเปล่า เราไม่รู้เลยเขาคุยอะไรกันยกเว้นมีการดักฟังของ คนระดับสูง นะเพราะฉะนั้นเราก็ว่าไปตามสื่อต่างๆเราก็มีอารมณ์ไปตามสื่อต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องดูดวงอาจารย์บอกเลยต้องอาจารย์เทพ ใครตัดสินใจไม่ได้คิดไม่ออกจะได้เป๋ซ้ายเป๋ขวาเป๋ขวาเป๋ซ้ายว่าไม่รู้จะตัดสินใจยังไงให้โทรหาหมอ หมอดู เพราะการดูดวงคือการที่เราไม่ประมาทกับชีวิต การดูดวงคือการป้องกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่โดนไปแล้วอาจารย์หนูโดนไปแล้วเนี่ย2 ล้าน มิจฉาชีพ หนูจะได้คืนหรือเปล่าอันนี้ดูได้ว่าได้คืนหรือไม่ได้คืนแต่ถามอาจารย์ช่วยเป่าพ่วงเป่าเพียงให้หน่อยได้ไหม ให้หนูได้เงินคืนอันนี้ต้องไปหาเนน
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
อันนั้นคือสายผีชัดเจน อย่างอาจารย์เนี่ยก็เป็นหมอดูธรรมดิบธรรมดาเนี่ยแหละไม่ได้มีอะไรเยอะนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินจะได้ในเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ เป็นแบบนี้หรือบางท่านอาจจะรอในเรื่องของมรดก ตามหาผู้จัดการมรดก ไม่เจอสักทีอาจารย์หนูจะได้เมื่อไหร่ตอนเนี้ยหนูก็รอไป60แล้วกูมีเวลาใช้เงินเพียงไม่กี่สิบปี เพราะฉะนั้นไพ่คิงเหรียญมันหมายความว่าเป็นเรื่องของการเงินก้อนใหญ่มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่จับทรัพย์ใหญ่เป็นแบบนี้ เนี่ยว่ากันเช่นนี้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีกันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเป็นหนี้บุญคุณเขา ชาวราศีนี้ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างที่อาจารย์บอก ถ้าทำไปแล้วมีความรู้สึกดี แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความคาดหวังลึกๆจะกลายเป็นทุกข์ ไงเพราะฉะนั้น ทำความดี ให้ไปโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเหมือนเราให้ขอทานอ่ะ ให้ไปเถอะจะไปซื้อน้ำซื้ออะไรก็ซื้อไป อย่าไปซื้อยาเรื่องมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนตำรวจจับก็แล้วแต่ เพราะนั้นสิ่งที่คาดหวังได้อย่างเดียวคืออะไรขอให้เขาเหล่านั้นที่พวกเราได้ช่วยเหลือเขา มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของครอบครัว ชาวราศีกันเรื่องของครอบครัวก็มีเรื่องของความกังวลอยู่นะมีเรื่องของความคิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของลูก วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเสด็จพ่อเสด็จแม่ บางท่านพ่อแม่อาจจะแก่ชราเต็มทีบางท่าน พ่ออาจจะเป็นโรคร้ายอยู่ เฮ้ยจันเทพมึงแช่งเหรอไม่ได้แช่ง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ นะแต่ก็ยังไม่ได้ยินข่าวร้ายหรอกอาจารย์บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของความกังวลโดย ปกติของมนุษย์นะส่วนเรื่องลูกๆหลานๆเนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไรเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลี้ยงใครสักคนหนึ่งหรือว่า2คนหรือว่า3คน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลที่เราจะใส่ให้เขาตั้งแต่ในวัยเด็ก เมื่อเข้า9ขวบถึง12ขวบ13ขวบจะเริ่มเปลี่ยนแล้วสำหรับวัยรุ่น ในช่วง9ถึง12ขวบเขาจะเริ่มไม่ฟังเราแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอก จงเป็นผู้ฟังที่ดีสำหรับลูก แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ฟังเขาเลยแหมเขาต้องเป็นแบบนั้นตามที่ตอนที่มันเป็นเบบี อันนี้พลาด เพราะเราจะไม่รู้จักลูกของเราเลยเด็กคนนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้เด็กคนนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะ เราไม่เคยฟังเขาเลยเขาจะมีอะไรมาเล่าเราก็ไม่ฟังเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฟัง เราจะไม่มี ข้อมูลเกี่ยวกับลูกเลยเหมือนกลายเป็นว่ากลายเป็นคนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องยอมรับตรงนั้นให้ได้นี่คือเรื่องของฮอร์โมนแล้วนี่คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ แล้วศัตรูมีหรือเปล่าอาจารย์ศัตรูเหรอเอาเป็นว่าเรื่องของศัตรูอาจจะมาในรูปแบบของคนใกล้ชิดเนี่ยหรืออาจจะมีในเรื่องของอะไรคำพูด ที่ทำให้รู้สึกว่ากดดันหรือว่าเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน นะว่ากันเช่นนี้เรื่องอุปสรรคต่างๆถามว่ามีไหม5ไม้เท้ามีอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องการเดินทางชัดเจนมากหรืออาจจะหมายความว่าเป็นการเดินทางแบบ แม่ได้ข่าวแล้วต้องไปหรือบางท่านอาจจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของอะไร การสูญเสียนะ เอาเป็นว่าในเรื่องของชาวราศีกันในเรื่องความรักก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เอาเป็นว่าสำหรับใครที่เกิดในราศีกัน แล้วความรักรู้สึกว่าอึดอัดถามว่ามันจะต้องเลิกร้างกันเลยหรือเปล่า ลองปรับความเข้าใจกันก่อนอันดับแรก ลองฟังก่อน ฟังโดยไม่มีอคติลองฟังแบบฟังจริงๆแล้วยังไม่ต้องเถียงถึงแม้ว่าสิ่งที่ได้ยินมาแม่งรู้สึกขัดหูขัดตาเว้ยสัตว์เอ้ยเย็ดแม่พ่องตาย อะไรพวกเนี้ยแต่เราก็ต้อง วางไว้ก่อน ลองฟังเขาก่อนสิ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่เปิดการรับฟังที่ดีเช่นเดียวกันเขาก็จะไม่ฟังเรา เพราะนั้นชาวราศีกันใครก็แล้วแต่ที่เกิดในราศีนี้อาจจะรู้สึกว่ามีความรำคาญรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอึดอัดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าอึดอัดแต่ในครั้งนี้ มันหนักกว่าเดิมอาจารย์ มันแข็งข้อขึ้นแข็งข้อขึ้นว่ะอาจารย์หนูควรจะทำยังไงดีหนูจะตัดสินใจไปมากเลยดีมาก เอาไปว่าเรื่องความรักอย่างที่อาจารย์บอกนะเป็นแบบนี้จะรู้สึกอึดอัดหน่อยหรือบางท่านอาจจะไปเจอใครที่รู้สึกดี เพราะสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคแล้ว เหม็นชิบหายเลย อยู่ใกล้ๆเดินเฉียวเหม็นชิบหายเลยอาจารย์ แต่พอเจอใครบางคนปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่ามันหอมกลุ่นเหลือเกิน อาจจะมีการเพี้ยนในเรื่องของความรู้สึกไปได้อ้าวว่ากันแบบนี้ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาวราศีกันให้ระวังเรื่องของโรคกระเพาะ ระบบลำไส้ปวดท้องประจำเดือนนะเพราะอะไรหญิงพรหมจรรย์น่ะจะอยู่แถวแถวท้องนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมัน ก็ควรจะกินไขมันดีแล้วไขมันดีมาจากไหน จากสัตว์ มนุษย์เรา ก่อนที่จะมาถึงขนาดนี้อาจารย์บอกเลยว่าบรรพบุรุษของเราล่าสัตว์แล้วก็กินกันอย่างดิบๆไม่ต่างอะไรจากสัตว์ทั่วไปที่เราเห็นอยู่มันกินดิบๆ แต่พอความ บังเอิญบางสิ่งบางอย่าง เมื่อมนุษย์ได้กินอาหารที่มันสุกไหม้แล้วรู้สึกว่ามันหอมกลุ่นก็กลายวิวัฒนาการมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องสุขภาพชาวราศีกันนะเรื่องของรังไข่เรื่องของไขมันอะไรเงี้ยรังไข่ลูกอัณฑะขอให้ดูตรงนี้นะว่ากันแบบนี้ส่วนในเรื่องของใครก็แล้วแต่ ที่รู้สึกว่าชมชอบชาวราศีกันต้องรู้รสนิยม รู้เขารู้เราแต่จำไว้นะว่าชาวราศีนี้ แม้ว่าตอนเด็กๆจะมีทรัพย์น้อยไม่มีเงินแต่พออายุมาก ชาวราศีกันจะเพียบพร้อมไปด้วย เพชรนิลจินดาบ้านช่องเป็นแบบนี้ เอาแค่นี้ละกันนะเอาเป็นว่าสำหรับการงานการเงินความรักสุขภาพอาจารย์ก็ว่ากันไปเรียบร้อยเดี๋ยวขอไพ่สรุป2ใบ ขอบคุณสำหรับเสื้อสวยๆจากคุณพี่ลิลลี่ด้วย นะ ตรงมาจากฟรานซ์เลยตรงมาจากฝรั่งเศสขอบคุณคุณพี่ลิลลี่ด้วยนะแล้วอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณ Super Thanks Super Thanks และ YouTube ตอนนี้ YouTube มีเรื่องของการแปะโฆษณาไม่ใช่สินค้าของอาจารย์หรอกแต่ถ้าเกิดใครเข้าไปซื้อในสินค้า ในคลิปอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะได้ค่าคอมด้วยอาจารย์ก็ขอบคุณครับ มีประโยชน์ซอเอาหูเฮียโอ้โห เอาเป็นว่า ไพ่สองใบนี้ การเกิดการตาย อินกับหยางหรือว่าหยินกับหยาง ข่าวร้ายที่เกิดขึ้นฝันร้ายที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเดินทางของชีวิตไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะจำไว้ว่าชีวิตเราก็ไม่ต่างจากฤดูกาล เมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้มีอะไร นะในช่วงเดียวกันนะเวลาเดือนเดียวกันฤดูเดียวกัน ไม่มีน้ำท่วม แต่ทำไมปีนี้เกิดสิ่งนี้ได้ดวงชะตาชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายังมีพลังอยู่ ถ้าเรายังมีพลังอยู่เรายังมีทัศนคติที่ดีกับการใช้ชีวิตสุดท้ายแล้วชาวราศีนี้ จะพลิกฟื้นรวยได้ที่ละขา แค่นี้ละกันที่ละขา หลังจากนี้ ก็เป็นเรื่องของการขายของ อย่ารังเกียจการขายพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ขายกันหมด แค่ขายส่วนที่ต่างกัน อย่างอาจารย์นี่ก็ขายเรื่องของอะไรความเชื่อขายกระเป๋าด้วย นะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่ารังเกียจการขายแม้กระทั่งขายแรงงานขายความรู้ ขายเรี่ยวขายแรงขายบริการทางเพศเป็นเรื่องของการบริการทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดกำลังหมายความว่ากำลังจะขายกระเป๋า กำลังจะขายกระเป๋าสตางค์ เอาเป็นว่าสีแดงเนี่ยเรียกทรัพย์100 โล รุ่นนี้รุ่นพรีเมียม 29,700 เล่นรุ่นแรงขึ้นรุ่นแรงเลย 29,700 ใช้แล้วมันยังไงอาจารย์เทพส่วนรุ่นคลาสสิก 13,900 ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะใบนี้ สีกลมเขาเรียกว่ากลมนำโชคนำลาภ ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะท่านใดอยากจะรวยให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ นี่คือกระเป๋าสตางค์มหาเฮง แล้วทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมีรูปลักษณ์ที่ดี มีลักษณะที่ดีสำหรับแบงค์ธนบัตรนะเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าทุกใบเกือบทุกใบบนโลกใบนี้ธนบัตรทุกใบมีรูปของบุคคลสำคัญอยู่ นะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย เงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นจำไว้แค่นี้แล้วถ้าวันนี้อยากจะซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารัก อยากจะให้คนที่เรารักหาเงินเก่งซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยาที่ราคา เนี่ยเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องกระเป๋าสตางค์เนี่ย สมัยตอน ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็ไม่มีความรู้หรอกจนไปเจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะจุนอิชิโร่ เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจ ถ้าคนรวยใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันอาจารย์แล้วใบละ99 บาทรวยไหม ซื้อหวย99 บาทก็ได้ราคานั้นเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์แน่นอน นะเขาถึงบอกว่าให้มีกฎคูณ200หมายความว่า กระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดี 13,900 ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าแต่ละคนมีวิถีชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาร่ำรวยแต่อีกสักพักหนึ่งเกิดมาก็มีวิกฤตบางคนเกิดมายากจนมากแต่พอถึงช่วงวัยหนึ่งเฮ้ยกลับกลายเป็นคนรวยไปได้ ไม่ต่างอะไรกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกก็หมายความว่าบางท่านอาจจะลำบากตั้งแต่เด็กแล้วกูแก่แล้วไอ้เหี้ยอาจารย์เทพพ่อมึงตาย65แล้วชีวิตกูยังลำบาก แปลว่าต้องมีอะไรผิดพลาดบางอย่าง ต้องมีอะไรผิดพลาดอาจารย์ถ้ายังเป็นนักดนตรีอยู่ก็เท่านั้นแหละ แล้วทำไมถึงมาเป็นหมอดู อันดับแรกต้องมีความ ชอบต้องมีความสนใจก่อน อาจารย์มีความสนใจไพ่ยิปซีตั้งแต่อยู่ม.4 แล้วเอาตรงๆเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยที่เล่นเฮฟวี่เนี่ยเล่นกีตาร์เฮฟวี่เนี่ย ก็มาอยู่ในห้องซ้อม แล้วแกก็มาเปิดไพ่แล้วก็ให้อาจารย์เปิดอาจารย์รู้สึกเฮ้ยไม่โอเคนะชอบนะ แล้วก็มาศึกษาจริงๆจังๆก็คือช่วงเล่นที่แถวแถวสีลม อาจารย์ก็ไปเรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์ขุนทอง การเรียนของอาจารย์เนี่ยจะเรียนด้วยตัวเองก่อนหาหนังสือมาอ่านก่อนหลังจากนั้นอะไรที่ไม่เข้าใจ อาจารย์ก็ ไปเรียนเพิ่มกับอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยา ผู้ชายคนนี้อาจารย์คนนี้ เหล่าซือคนนี้ ถ้าอาจารย์ไม่มีขุนทองไม่มีอาจารย์ขุนทองอาจารย์ก็ไม่มีวันนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการหาความรู้มีความสำคัญ ทุกคนมีอาจารย์หมด เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องไพ่ยิปซี King of the King of ยิปซีเนี่ยต้องอาจารย์ขุนทองแต่ถ้าเป็นเรื่องของลักเกี่ยวกับดวงดาวอาจารย์ก็ นับถืออาจารย์ลักษณ์ นะแล้วอาจารย์เบียร์ล่ะ อาจารย์เบียร์เขาก็ดีของเขาอ่ะอาจารย์ก็ไปอยากจะยุ่งถ้าดีเบตกันเอาไปไง ถ้าดีเบตกันอาจารย์บอกเลย ไม่ถึง1 นาทีแรกอาจารย์ล่วง เพราะฉะนั้นเรื่องของหลักธรรมอาจารย์ไม่ค่อยอะไรหรอกแต่แค่เข้าใจว่าแค่เราทำความดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ความเชื่อของเขาเราก็ไม่ไปลบหลู่เอาแค่นี้พอ ไง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์เบียร์อาจารย์จะเข้าข้างใครอาจารย์เบียร์ ถ้ามองให้ลึกจริงๆอาจารย์เบียร์ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะแกก็พูดแกไปงั้น นะแล้วบ้านอยู่ใกล้อาจารย์ด้วย หนองจอกเนี่ยเอาแค่นี้ หลังจากนี้ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ 29,700 ส่วนรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์เนี่ยรุ่นนี้ 59,700 จะเทพโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้เหี้ยราคานี้ 59,700 และไม่ต้องมานั่งเถียงกันในเรื่องของราคาตราบใดที่ยังมีกระเป๋าราคาหลักแสนหลักล้านแล้วกรรมวิธีการผลิตเหมือนกันเดะแล้วนายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นวิศวกรมาเย็บให้เราอย่างดีเนี่ยมันถามว่าไปโคตรถูกจะได้ถูกแล้วมึงได้กำไรหรือเปล่าถ้าไม่ได้กำไรจะขายทำไม 59,700 นะอ่ะเอาแบบนี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกับโฆษณาแล้วก็การบุญร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดกินฟรีอยู่ฟรีห้ามยืมตังค์เจ้าของร้านมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายนะเอแฮคันผมร่วง เอแฮสิคะนะเนื้อแดดเดียวคุณทองขาว690 บาทนะ1 กิโลหรือครึ่งกิโลไปถามเอง นุชจี้ช็อปกาแฟแปะกล้วย สตาร์ชาบู188 บาทอิ่มกินเสร็จปวดท้องขี้กลับมากินต่อ188 บาท ชมรัฐทำป้ายโฆษณาครบวงจรนะก็เบอร์โทรศัพท์ไปถามรายละเอียดตามนี้เอา แล้วก็อีกหน่อยหนึ่งสำหรับ เหรียญดวงพิชัยสงครามมหาเศรษฐีท่านใดอยากจะบูชาเหรียญดวงพิชัยสงคราม รุ่นมหาเศรษฐีไม่ต้องแก้ปีชงอีกต่อไป จะบรรจุ วันเดือนปีเกิดเราเข้าไป 1,999 บาท แคล้วคลาดปลอดภัยนำโชค เงินส่วนหนึ่งนะจะนำไปทำบุญที่ถ้ำ ตะโกวัด วัดที่ลพบุรี อยากจะช่วยเด็กอยากจะช่วยอะไรเอาแค่นี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าถึงเรื่องของสะพานบุญ สะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการ โอ้2 บาทใส่ไม่ได้ จริงๆแล้วเหรียญกระสาบเนี่ยต้นทุนสูงกว่าแบงค์พันอีกนะแต่มูลค่าของมันเพียง1 บาท เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้มัน ไม่ได้ตรงไปตรงมา นะ ต้นทุนแม่งแพงกว่าแบงค์พันแต่มูลค่ามันสึกบาทเดียวนะเพราะฉะนั้นบอกหวยไอ้ไข่บอกหวย คงไม่มีใครทำแบบอาจารย์นะมานั่งกัดอยู่งี้257 257จากไอ้เจ้าไข่ 1208980765สำหรับสะพานบุญ อ่ะ กระเด้งไปแล้ว ท่านใดอยากจะซื้อรถวีลแชร์อยากจะร่วมทำบุญให้กับน้องๆแล้วก็นำไปสนับสนุนซื้อ สร้างอาคารเรียนให้กับ หลวงพี่นะว่ากันแบบนี้เลยเอาเป็นว่าในเรื่องของสะพานบุญในปีนี้อาจารย์ก็จะทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆทำจนตาย ตามนี้ที่ราคา